มันจบแล้วครับนายสุดท้ายทีมชาติไทยของเราก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผมช้างศึกครับชนะได้ตามเป้าแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับเมื่อทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ได้แค่3-1ครับจึงไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปและนี่คือสิ่งที่ผมเห็นจากเกมเมื่อคืนนี้ครับข้อที่1เลยครับเราหวังพึ่งเกาหลีเขาก็จัดให้ตามคำขอแล้วครับที่เหลือขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆแต่จีนเองก็เหมือนกันนะเขาก็หวังพึ่งสิงคโปร์เช่นเดียวกันครับแถมพวกเขาก็จัดให้แบบเต็มคาราเบลซะด้วยนะครับมีที่ไหนครับบอลตามอยู่3-1แทนที่จะรีบเล่นเพื่อทวงประตูคืนทีมเยือนยังพยายามถ่วงเวลาทุกจังหวะครับเพื่อกระชากทีมชาติไทยของเราเนี่ยหล่นไปเป็นเพื่อนนะครับ <laughs> เบิร์ดคำสีว่าวจริงๆครับส่วนข้อ2ครับเงื่อนไขของ การแข่งขันคือต้องชนะอย่างต่ำ3ประตูนะครับดูเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าสิงคโปร์เมื่อวานเนี่ยสู้สุดใจขาดดิ้นจริงๆครับส่วนข้อ3ครับเกมเราเหนือกว่าตามเชิงอยู่แล้วเพียงแต่จังหวะจบสกอร์เรายังไม่ดีพอจริงๆครับมันมีอยู่จังหวะหนึ่งช่วงท้ายเกมนะครับลูกนั้นถ้าไทยเรายิงเข้าไปนะบอกเลยครับตอนนี้ลอยลำไปแล้วแต่เราทำไม่ได้เองมันน่าเขกบาลตัวเองนะครับส่วนข้อ4ครับฟุตบอลก็มักเป็นเช่นนี้แล้วลูกกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนมันพลิกสถานการณ์ได้ตลอดทุกวินาทีอยู่แล้วครับนี่คือธรรมชาติของฟุตบอลครับส่วนข้อ5ครับถ้าปลอบใจตัวเองว่าช้างศึกของเราไทยของเราเนี่ยทำได้ดีที่สุดแล้วมันก็ควรได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้ด้วยครับการยิงได้แค่3ประตูจากโอกาสทั้งสิ้นย้ำนะครับโอกาส35ครั้งครับเนี่ยแหละครับถึงบอกว่ามันยังไม่ดีพอจริงๆครับสำหรับช้างศึกของเรานะครับผมผ่านไปแล้วทำอะไรไม่ได้ครับต้องปล่อยให้มันผ่านไปถือว่าเป็นบทเรียนครับเราทำได้แค่อย่างเดียวนะตอนนี้คือเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้ครับแค่นั้นแล้วเราทำให้มันดีที่สุดครับยังไงครับเราคนไทยก็เชียร์ฟุตบอลไทยอยู่แล้วนะครับผมสู้ต่อไปครับช้างศึกไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์ปูนปูนครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้